พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นใบใบมันก็จะเป็นมันมาเลยครับ
อ่าใบมันนะคะอืม
ใบมันใบยาวใบดำ
อ่าแล้วอย่างใส่ยิปมันไปดินเป็นยังไงบ้างอะคะ
แล้วก็ดีดีนุ่มน้องเหยียบเห็นไหม
อ่าดินนุ่มดินฟูขึ้นอ่า
อ่านุ่มขาอ่านุ่มอ่ะ ฟูขึ้น
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องพานะคะวันนี้จะพามาเที่ยวสวนที่จังหวัดตราดนะคะวันนี้อยู่กับสวนของคุณอะไรคะ
สวัสดีครับผม สวนชายดาวขำวง
อ่า อันนี้
ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ของมะนาว เกษตรกรชาวสวน นะครับที่ได้ใช้ปุ๋ย ยิปมันใส่ทุเรียนนะครับ
วันนี้นะคะเราจะมาติดตามนะคะการใช้ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยดวงตะวันเพชรนะคะจากเกษตรกรผู้ใช้จริงค่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พาไปดูสวนหน่อยได้ไหมคะวันนี้
เอาได้ได้ได้อ่าตามมา
อ่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูสวนกันเลยค่ะ
ครับครับ
อันนี้ทุเรียนผู้ใหญ่นี่อายุส่วนใหญ่กี่ปีอะคะ
ทุเรียนชุดนี้อายุสิบปี
สิบปีเป็นหมอนทองหมดเลยไหมคะหรือว่ามี
หมอนทองหมดเลยครับ
อย่างอื่นด้วย
ก็จะมีชะนี
อ่า
ชะนีอายุสามสิบ สามสิบห้าปี
โอ้ สามสิบห้าปี
ครับมี
อย่างทราบมาว่าค่ะผู้ใหญ่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยดวงตะวันเพชรอะค่ะได้ใส่ตัวอะไรไปบ้างอะคะ
ก็จะใช้ตัวสิบห้า ห้า สาม ห้า
สิบห้า ห้า สาม ห้า
แล้วก็ยิบมัน
อ่า ยิปมันเนาะอย่างตัวยิปมันนะคะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใช้ในช่วงไหนบ้างอะคะ
ครับ คือยิบมันเนี่ยเราใช้ได้ตลอดทุกฤดูกาลนะเพราะเป็นปุ๋ยปรับสภาพดิน
อ่า อย่างเป็นตัวปุ๋ยปรับสภาพดินใช่ไหมคะ
อืม
อย่างผู้ใหญ่ใส่ไปอะค่ะรู้สึกว่าแตกต่างยังไงบ้างอะไรคะ
คือพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นใบ
อ่า
ใช่ใช่มันก็ ใบมันก็จะเป็นมันมาเลยครับ
อ่าใบมันนะคะอืม
ใบมันใบยาวใบดำ
อย่างใส่อะค่ะเอ่อผู้ใหญ่ใส่ในทุเรียนเล็กหรือว่าทุเรียนใหญ่ด้วย
คือใช้ได้หมดทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับ
ใช้ได้หมด เล็กใหญ่เลยนะคะอืม
ใช้ได้หมด
และอัตราการใส่เป็นยังไงบ้างคะใส่ต้นเท่าไหร่อะคะ
ก็ถ้าทุเรียนสิบปีขนาดนี้ก็ต้นละสองกิโล
อ่า ต้นละสองกิโล
สองโล
อ่าใส่กี่วันครั้งอะคะ
ช่วงให้ผล
อ่า
สิบวันครั้งหนึ่ง
สิบวันครั้งหนึ่งนะคะอ่า
เอ่อถ้าช่วงหน้าไม่ไม่ใช่หน้าผลหน้าผลไม้ก็เดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้ง
ครับ
อย่างอันนี้ผู้ใหญ่ใส่ยิปมันตั้งแต่ทำใบเลยไหมคะหรือว่าเพิ่งอ๋อใส่ใส่ตลอดเลยตั้งแต่ช่วงฟื้นต้นทำใบนะคะแล้วก็มาใส่จนถึงบำรุงผลเนาะก็จะมีการใบเขียวใบดำขึ้น
ใส่ใส่ตลอด ตลอดตลอด ครับครับตลอด อืม
อ่ามีใบหนาขึ้นด้วยไหมคะ
คือ คือการการใช้ปุ๋ยเนี่ยเราต้องรู้นะ
อ่ะ
ว่าใส่ไปแล้วพืชเรารับกินหรือไม่กิน
อ่า
เออเราต้องรู้ แล้วก็ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองต้องดูด้วยว่าใส่แล้วสภาพดิน มีกรดมีด่างลดน้ำแล้วน้ำลงไหม น้ำไหลผ่านไหมต้องดูถ้าเป็นกรดเป็นด่างมันจะทำให้ดินมันมันด้าน ลดน้ำน้ำก็ไหลออกชายพุ่มทุเรียนก็ไม่ได้กินนะต้องดู
อ่าแล้วอย่างใส่ยิปมันไปดินเป็นยังไงบ้างอะคะ
แล้วก็ดีดินนุ่มน้องเหยียบไหม
อ่าดินนุ่มดินฟูขึ้นอ่าตัวยิปมันนะคะมันมีทั้งพวกแคลเซียมแล้วก็มีพวก
อ่านุ่มขาอ่านุ่มอ่ะ ฟูขึ้น
เอ่อฮิวมิกมีอะมิโนช่วยในการบำรุงดินกระตุ้นรากแล้วก็ช่วยในการบำรุงใบทำให้ใบเขียวเข้มขึ้นด้วยค่ะผู้ใหญ่ช่วงอย่างตอนขยายผลอย่างเงี้ยค่ะผู้ใหญ่ได้ใส่สูตร
อืม อืม
สิบห้า ห้า สามสิบห้า ไปใช่ไหมคะอย่างในรุ่นอย่างรุ่นเนี้ยค่ะ
ช่วงใช่เราก็ดูลูกว่าถ้าลูกพร้อมที่เบ่งพูเนี่ย เอามาใช้ได้เลย
อย่าง สิบห้า ห้า สามห้า ค่ะผู้ใหญ่ใส่ตั้งแต่อายุตอนลูกประมาณกี่วันนะคะ
ประมาณหกสิบห้าวัน
หกสิบห้าวันอย่างต้นสิบปีอย่างเงี้ยค่ะใส่อัตราเท่าไหร่อะคะ
อืม ก็สองโลเหมือนเดิม
สองโลเท่ากัน
เท่ากันแต่แต่เราใส่บ่อย
สิบห้า ใส่บ่อยกี่วันครั้งคะ
สิบวันครั้ง
สิบวันครั้ง
อืม
สองกิโลสิบวันครั้งนะคะอืมแล้วใส่กี่ครั้งอะคะจนกว่ากว่าจะเก็บอะคะ
สิบวันครั้ง ร้อยยี่สิบวันใส่สิบไม่ต่ำกว่าสิบสองครั้ง
จะไปหยุดการใช้ สิบห้า ห้า สามสิบห้า ตอนช่วงอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ทุเรียนอายุครบร้อยสิบวัน
อืม
แล้วเราก็จะเปลี่ยน
อย่างไอตัว สิบห้า ห้า สามห้า มันจะช่วยในการสร้างแป้งแล้วก็สร้างสีใช่ไหมคะอืม
สร้างแป้งสร้างสีขยายพู
ใส่ไปแล้วเป็นไงคะการเบ่งไซส์ขยายพู
นี่
ผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้างคะ
เออมันก็ดีเหมือนกันไหม
อ่า เบ่งพูสวยพูเต็ม <laughs> ต้องถามคนทำค่ะว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
ถ้าถามถามผู้ใหญ่ไม่ได้ต้องถามผู้ชมนะ ว่าภูมิเป็นอะไรไหม <laughs> ใช่ อ่ามันก็เบ่งพูไหมได้ไหม มันก็โอเคอ่ะ
พูสวยนะคะพูสวยเบ่งพูเต็ม
สวย
ลูกทรงสวย
เขาบอก เขาบอกทำสวนเนี่ยก็ต้องทำเหมือนอะไรถ้าเป็นสาวต้องสาวสวยหมวยอึ๋มอ่ะ อ่ะทุกอย่างไหมมันต้องให้รูปได้ร่างเออไม่ใช่ว่าทำแล้วบิดเบี้ยวไม่ได้รูปไม่ได้ทรง
<laughs>
ตลาดก็ไม่ต้องการอืม
พูดถึงคุณภาพเรื่องการส่งออกอย่างเงี้ยค่ะผู้ใหญ่เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พาไปดูหน่อยไหมคะว่าเกรดที่เขาต้องการนะคะจะเป็นประมาณไหนคะเรื่องไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาดของลงส่งออกเงี้ยค่ะแล้วก็พวกหนามพวกการเข้าทรงเข้าสีค่ะผู้ใหญ่พาไปดูสวนหน่อยค่ะว่าทรงประมาณไหนที่แบบเขาต้องการค่ะ
ลูกนี้ ก็ทรงได้เลยห้าพูเต็ม อืม หนามเขียว ขั้วเต็มลูกก็ไม่เกินเนี่ยอยู่ประมาณสามโลครึ่ง
อย่างที่ลงเขาต้องการตอนนี้ค่ะเขา
ต้องการตอนนี้ตั้งแต่โลแปดถึงหกโล
แล้วก็หนามนี่เขาต้องการแบบไหนคะแบบ
เนี่ยหนามนี้ต้องการเลย
หนามนี้เลยใช่ไหมคะ
หนามนี้เลย
หนามใหญ่ปลายเรียวอ่า
เออใช่ใช่ใช่อ่าหนามใหญ่ไปเลย
ใช่ไหมคะอ่า <laughs> เอ๊ะหนูเรียกถูกหรือเปล่านะแล้วก็ไซส์ไซส์เบ่งพูเต็มอ่า
อืมเต็ม
แล้วก็ตอนนี้ค่ะอย่างพวกการเข้าสีการ เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยค่ะที่เขาต้องการเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็ต้องต้องตรวจเอาแป้งไปตรวจแป้งสามสิบเอ้ยแป้งสามสอง หมอนทองหมอนทองสามสองสามสองขึ้นไป
หมอนทองสามสิบสองขึ้นใช่ไหมคะอืม ถึงจะส่งออกได้ได้คุณภาพ
ส่งออกได้ ใช่ ก้าสิบแปดวัน
เก้าสิบแปด วัน ตัดร้อยยี่เนาะ อ๋อ ตัดร้อยยี่ใกล้แล้วค่ะ อย่างช่วง อย่างตอนนี้ค่ะ การให้น้ำเป็นยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้กำลังเลยน้ำต้องอัดกันเต็มที่
อย่างส่วนผู้ใหญ่ให้กี่นาทีอะคะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ทุกวันไหมคะ หรือว่าเว้น
วันเว้นวัน
ครึ่งชั่วโมงวันเว้นวันนะคะอ่า
วันเว้นวัน
แล้วแบบมีเทคนิคการเร่งสีเพิ่มเติมไหมคะ ก่อนที่จะตัดเก็บผลผลิต อย่างทางเนี้ยค่ะ เห็นบอกว่าโซนเนี้ยเขาจะตัดผลผลิตเร็วกว่าทางโซนจันทบุรีอะไรเงี้ยค่ะ
คือ จริงๆแล้วเรื่องเร่งสีไม่ได้เร่งเพราะว่าทางนี้อากาศมันดี
อ่าภูมิอากาศดีเนาะ
อืมครับภูมิอากาศดี
อย่างไอตัว สิบห้า ห้า สาม ห้า ที่ผู้ใหญ่ใช้มาค่ะ อย่างปีที่แล้วผู้ใหญ่ได้ใช้ไหมคะ
ใช้
ใช้มาค่ะ ทำไมถึงเลือกใช้ที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต่อในปีนี้อะคะ
คือ ใช้แล้วเราเห็นผล
อืม
อืมเช่นทุเรียนลูกนี้เนี่ย วันนี้เห็นเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งมาดูภูมิจะเป่งกว่านี้
มันยังไปได้อีกใช่ไหมคะมีขยายผลเพิ่มเติมได้อีก
อืมใช่ ไปได้อีก ได้อีกเพราะมันยังไม่สุดเนี่ยยังโตอีก
ยังโตได้อีกใช่ไหมคะ แล้วการเข้าสีปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ สีแป้ง
ก็ดีนะไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเข้าสีดี
ไม่มี พออายุได้ตรวจแป้งผ่านหมด ครับ
อืม เปอร์เซ็นต์แป้งเข้าเร็วสีเข้าเร็วสีเข้มอ่ะ
เร็วใช่ใช่ คือร้อยถ้าอยู่ร้อยยี่สิบวันนี่ เหลืองปัดเลย
อืม สีเข้าดี สีสวย
นี่นะใช่
สีเข้มนะคะเอ่อตัวนี้
จำอืมดีดีมาก
ดีมาก ผู้ใหญ่ทราบไหมคะว่าทำไม สิบห้า ห้า สามสิบห้า หรือไอ้สูตรโยกหลังตัวเนี้ยมาถึงขยายพูได้ดี ตัว สิบห้า หรือไนโตรเจนตัวแรกก็คือ มันจะช่วยในการเบ่งไซส์เบ่งพูนะคะ แล้วก็ไอ้ตัว สามสิบห้า ตัวหลังไอ้ตัวโพแทสที่เปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันสูง มันจะช่วยในการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลได้ดีมากขึ้นค่ะไอ้ตัวนี้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูง แล้วก็ช่วงการใช้นะคะ จะเริ่มใช้ตั้งแต่อายุทุเรียน หกสิบห้า วันถึง เก้าสิบ วัน
จริงๆแล้วถามผู้ใหญ่นะ
อ่า
เราเป็นคนชอบทดลอง
ค่ะ
ครับ เพราะว่าไอ้การโฆษณาทั้งหลายเราก็ได้แต่ฟังแต่เราไม่เชื่อว่าเราใส่แล้วเราคุณประโยชน์จะออกมาแบบ แบบใด
ค่ะ
ฉะนั้นเราพอเรามาใช้ปุ๋ยสิบห้า ห้า สาม ห้าปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่ามันก็เบ่งลูกดีกว่าอื่นๆถึงว่าเราก็ใช้ใช้ต่อเนื่องมาตลอด
ค่ะแล้วก็อย่างส่วนผู้ใหญ่นะคะ
ครับ
เริ่ม เอ่อ ใช้ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ยิปมันนะคะ ในช่วงในการตั้งแต่ทำต้นทำใบนะคะ ในทุเรียนฟื้นต้น แล้วก็ทุเรียนเล็กด้วย จากที่สัมภาษณ์มานะคะ ก็คือผลตอบรับก็คือการสร้างใบดี แตกใบดี ใบใหญ่ ใบหนา ใบดำขึ้น อ่า แล้วก็ได้ใช้ สิบห้า ห้า สามสิบห้า ในช่วงของการขยายผลเบ่งไซส์เบ่งพูนะคะ จากผลผลิตปีที่แล้วก็คือทุเรียนได้ไซส์ดีส่งออกได้นะคะ แล้วก็การเข้าสีเข้าแป้งดี
อืม
แล้วก็ทุเรียนในปีนี้อย่างที่เห็นที่ต้นเลยค่ะ มีการเบ่งไซส์เบ่งพูดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะคะที่ให้โอกาสนะคะ
ครับ
เข้ามาสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่อะค่ะ แนะนำเกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยดวงตะวันเพชร หรือใครที่อยากรู้เทคนิคดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่ฝากหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากถึงชาวสวนด้วยกันนะครับ ก็ผมเองนั้นก็ใช้ปุ๋ยยิปมันกับสิบห้า ห้า สาม ห้ามาสองปีติดต่อกัน ก็พี่น้องท่านใดสนใจก็ ลองใช้ดูได้ อย่างสวนผมเองนั้นใช้แล้วเราก็เห็นผล ปีนี้รู้สึกว่าผลมันจะดีกว่าปีที่แล้วครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวสวนด้วยกัน ทดลองใช้กันดูครับ
ค่ะเนี่ยก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่มากนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
น้องพาแล้วก็ผู้ใหญ่ดาวนะคะ ขอตัวลาไปก่อน ติดตามชมคลิปต่อๆไปของปุ๋ยดวงตะวันเพชรใน อี พี ต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ปุ๋ยดวงตะวันเพชรสุดยอดจริงๆ
ปุ๋ยดวงตะวันเพชร สุดยอดจริงๆ